บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เรามีชีวิตมีลมหายใจมีสุขภาพที่ดีนะครับเรานอนหลับแล้วก็ตื่นมานะในด้วยความรู้สึกสดชื่นนะครับอันนี้ก็เป็นเนียมัตนะครับที่เราต้อง ชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับด้วยกับอายุของเรานะครับที่มากขึ้นนะครับด้วยกับสุขภาพร่างกายของเราอาจจะชำรุดทรุดโทรมลงไปบ้างนะครับแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ยังได้ให้เรานั้นมีความสามารถที่จะ พาตัวเรานั้นมาสุญูด กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บ้านของพระองค์ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ขอให้เรานั้นได้ สำรวจตรวจสอบนะครับการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันที่ผ่านมานั้นว่ามีสิ่งใดที่บกพร่องมีสิ่งใดที่เป็นการฝ่าฝืนต่อข้อห้ามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นะครับถ้าพบแล้วเราก็จะต้องขออภัยโทษนะครับขอตอบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั่นเป็นประการเดียวนะครับที่จะทำให้เรานั้นนะ รอดพ้นจากการถูกอาซาบถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเรา ว่าอัลกุรอานนั้นนะเป็นคัมภีร์ที่ชี้ไปสู่ทางที่เที่ยงตรงยิ่ง นะครับนั้นเราสามารถที่จะหาความรู้ความเข้าใจ ที่จะศึกษาได้จากอัลกุรอานนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับแหล่งข้อมูลความรู้ต่างๆมันมีมากนะที่เราจะ เข้าไปเข้าไปดูนะไม่ว่าจะเป็นการดูจากตำรับตำราก็ดีนะครับถูกแปลจากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยมากมายนะครับ หรือจะสื่อสารกันทาง โซเชียลทางอินเทอร์เน็ตนะครับใน Google เข้าไปดูนะครับก็จะมีนะทั้งอัลกุรอานเป็นเล่มเลยแล้วก็ทั้งภาษาอาหรับแล้วก็แปลภาษาไทยด้วยซึ่งนั่นหมายถึงว่าเรานั้นสามารถที่จะหาความรู้ความเข้าใจจากความหมายจากอัลกุรอานได้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นส่งเสริมด้วยนะครับพระองค์บอกเรานะครับในอัลกุรอานนะครับว่า อินฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิอักวัมวะยุบัชชิรุลมุมินีนัลลซีนยะอ์มะลูนัสศอลิฮาติอันนะละฮุมอัจรันกะบีรอ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเรานะครับว่าแท้จริงอัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ชี้ไปสู่ทางที่เที่ยงตรงยิ่งนะ หมายความว่าเป็นคัมภีร์เป็นวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้กับมวลมนุษยชาตินะครับแล้วก็ได้บอกได้ชี้แล้วก็ได้นำเราไปสู่ทางที่เที่ยงตรงนะ ทางที่เที่ยงตรงคือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงประทานความโปรดปรานแก่เข้ามาแล้วในอดีตนะนะ คือบรรดาทางของบรรดารอซูลทั้งหลายบรรดาคนดีทั้งหลายนะคนซอและห์ทั้งหลายในอดีตนะอันนี้คือทางที่เที่ยงตรงยิ่งที่เรานั้นจะต้องเสาะแสวงหาแล้วก็ยึดมั่นแล้วก็ดำเนินตามนั้นทั้งตัวเราทั้งคนในครอบครัวของเราทั้งลูกเราทั้งภรรยาเราด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องตรวจสอบนะครับไม่ใช่เรานั้นจะเอาแต่ตัวเรารอดอย่างเดียวนะต้องให้ภรรยาของเราลูกๆของเรานะที่อยู่คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรานั้นเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจแล้วก็ให้เขาได้ได้ได้รับรู้สิ่งที่ถูกต้องแล้วก็นำพาเขาไปสู่ทางรอดด้วยอันนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่านะในอัลลอฮ์บอกว่า วะยุบัชชิรุลมุมินีนัลลซีนะยะอ์มะลูนัสศอลิฮาติอันนะละฮุมอัจรันกะบีรอนะครับนะครับก็ คือคนที่ที่ที่ศึกษาจากคัมภีร์จากอัลกุรอานนะครับแล้วก็ปฏิบัติศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติคุณงามความดีนะ ศรัทธาคืออีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติคุณงามความดีต่างๆที่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้นะเขาอีหม่านแล้วไม่ใช่อีหม่านแต่ปากนะครับก็ปฏิบัติด้วยนะ รอซูล ส่งเสริมให้มาเราละหมาดที่มัสยิดเราก็มาร่วมการละหมาดที่มัสยิดแม้ว่าจะมันมีความยากลำบาก บ้างนะใช้คำว่ายากลำบากบ้างนะครับไม่ถึงขนาดที่ว่าเราไม่สามารถจะมาได้เราก็พยายามมากันจนได้ เนี่ยแสดงให้เห็นถึงถึงความจงรักภักดีการเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามเราสามารถที่จะเอาชนะนัฟซูของเราได้นะครับวางแผนชีวิตของเราได้ว่าเราจะนอนกี่โมงตื่นกี่โมงเวลาไหนเป็นเวลาที่จะต้องทำงานดุนยาเวลาไหนที่เป็นเวลาที่ต้องทำงานเพื่ออาคิเราะห์เราแบ่งเวลาได้นะครับ แล้วเราก็บังคับตัวเราเองได้ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามชัยฏอนตามภาวะนัฟซูของเรานั่นเอง นะครับนั่นแหละคือเรียกว่าศรัทธาแล้วก็ประกอบคุณงามความดีนอกจากละหมาดแล้วก็บริจาคด้วยเราก็บริจาคนะตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเสริมเราใช้เราในทุกๆโอกาสที่เรามีโอกาสจะมากหรือจะน้อยเท่าที่เรามีกำลังมีความสามารถนะครับเราดูแลคนที่เป็นคนมือล่างคนยากจนเด็กกำพร้าต่างๆเรามีโอกาสจะทำนะครับ สิ่งที่เป็นสุนนะห์เป็นแบบอย่างท่านรอซูลเมื่อถึงเวลาถึงโอกาสเราก็ปฏิบัติละหมาดในยามค่ำคืน หรือเวลามีกุซุฟอย่างเมื่อวานนี้มีสุริยคราสเราก็ทำการละหมาดทำการสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละครับแสดงให้เห็นถึงการที่เราอีหม่านเราศรัทธาและเราปฏิบัติด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วท่านรอซูลเองก็ส่งเสริมนะครับว่ามันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีวะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะห์นะครับใครก็ตามที่ฟื้นฟูนะฟื้นฟูสุนนะห์ฟื้นฟูแบบฉบับของฉันนะสิ่งที่รอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้ เมื่อถึงเวลาถึงโอกาสเราก็พยายามปฏิบัติเท่าที่เรามีความสามารถ เราฟื้นฟูสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะนะเท่ากับเขาผู้นั้นเนี่ยรักฉันวะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะห์และใครที่รักฉันเนี่ยเขาจะได้อยู่ร่วมกับฉันในสวงสวรรค์นี่คือคำมั่นสัญญาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เอาไว้นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะครับเพราะนั่นเป็นทางเดียวนะครับที่เราจะพบกับ แสงสว่างแล้วก็หนทางรอดในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะนี่เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นแล้วก็ขอให้ถือเป็นวาระของชีวิตของเราที่เหลืออยู่ในดุนยาเนี่ยนะครับว่าเราจะตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆโอกาสทุกๆคราทุกๆสถานการณ์ที่เรามี เรามีโอกาสมีเวลาแล้วก็ได้พบพานกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเองพี่นะครับในสุเราะห์ชูรออัลลอฮ์บอกกับเรานะครับว่าวะกะซาลิกะวะฮัยนาอิลากะรูฮัมมินอัมรินามากุนตะตัดรีมัลกิตาบุวะลัลอีมานุวะลากินญะอัลนาฮู นูรันนะฮดีนะฮดีบิฮิมันนะชาอุมินอิบาดินาวะอินนาลานะฮดี วะอินนะกะละตะฮดีดีอิลาซิรอติมุสตะกีมนะครับ พระองค์บอกกับเรานะครับว่าและเช่นนั้นแหละเราได้วะฮีอัลกุรอานแก่เจ้าตามบัญชาของเรา เจ้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอะไรคือคัมภีร์และอะไรคือการศรัทธานะอัลลอฮ์บอกนะครับว่าฉะนั้นแหละพระองค์ได้ได้วะฮีได้ประทานอัลกุรอานนะครับให้กับรอซูลเพื่อนำมาเผยแพร่นำมาบอกมวลมนุษยชาตินะครับตามบัญชาของเราตามบัญชาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่รอซูลพูดมานั้นนะทุกอย่างเป็นวะฮีหมดอัลลอฮ์บอกนะครับวะมายันติกอนิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮานะและมุฮัมมัดนั้นไม่ได้พูดอะไรตามออกมาตามอารมณ์นะอินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮาแต่เว้นแต่ว่ามันเป็นวะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานมายังท่านรอซูลนั่นเอง เพราะฉะนั้น วะฮีที่ประทานลงมาในรูปของอัลกุรอานก็มีในรูปของของของ คำบอกเล่าเป็นหะดีษก็มีนั่นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทานให้ท่านรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกเรา นะครับแต่จะเอาลงมาในรูปไหนถ้าจากในรูปของอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้มาให้ยิบรีลมานะในรูปของ หะดีษก็มีในส่วนหนึ่งแต่ทุกอย่างที่ออกมาจากคำพูดของท่านรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะล้วนแล้วแต่เป็นวะฮีทั้งสิ้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นก็จะต้องต้องใส่ใจต้องตระหนักให้มากแล้วเราก็ยืนในอัลกุรอานบอกว่าเจ้าเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอะไรคือคัมภีร์นะและอะไรคือการศรัทธา พระองค์เราบอกว่าไม่ไม่เคยรู้มาก่อนในสมัยก่อนยุคก่อนอิสลามนะครับอะไรคือคัมภีร์อะไรคือการศรัทธาเป็นยุคยาฮิลียะห์เป็นยุคที่งมงาย นะครับลูกยังฝังทั้งเป็นได้ทั้งเป็น นะครับเพราะฉะนั้นคนในยุคก่อนนี้ความจริงอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ ประทานรอซูลมาในทุกๆช่วงนะแต่ระยะเวลาที่มันเว้นว่างไปเนี่ยนะครับทำให้คนเรามนุษย์เราเนี่ยนะครับหันเหออกจากการศรัทธาที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับว่าแต่ว่าเราได้ทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นแสงสว่างนะเพื่อชี้แนะทาง นะโดยนัยยะนั้นแก่ผู้ที่เราประสงค์จากบ่วงบาปของเรานะ พระองค์บอกแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทำให้อัลกุรอานเป็นแสงสว่างเราจะได้รับความรู้จากอัลกุรอานเราถึงเข้าใจเป้าหมายของเราว่าเราใครสร้างเราเกิดมานะและอัลลอฮฺตะอาลาให้เราเกิดมาด้วยเหตุใดด้วยวัตถุประสงค์ใดนะ พระองค์บอกในอัลกุรอานนะครับว่าวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินส์อิลลาลิยะบุดูนเราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาด้วยอื่นใดเลยอิลลาลิยะบุดูนเว้นแต่ให้ เคารพภักดีต่อพระองค์เท่านั้นเพราะอันนี้เป็นเป้าหมายประการสำคัญเลยนะครับเราจะใช้ชีวิตในดุนยา ตามที่เราถนัดเราใช้ไป นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าหน้าที่ของเราในการที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ เราจะต้องทำการจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั่นเป็นเป้าหมายที่พระองค์สร้างเรามาเราทุ่มเทงานในดุนยาเนี่ย นะตีหนึ่งตีสองห้าทุ่มสองยามอะไรต่างๆพวกนี้ทำโอทำอะไรต่ออะไรเราทุ่มเทมากนะครับแต่งานในอาคิเราะห์นี่เราไม่ได้ให้น้ำหนักเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะนั้นให้เราสามารถที่จะแบ่งเวลาให้ได้นะครับเราเป็นมุสลิมเราเป็นคนสองโลก นะครับโลกดุนยานี่เรามาอยู่มาใช้ชีวิตชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีหรือแปดสิบปีแต่เมื่อถึง เวลาถึงกำหนดของเราแล้วเราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไปคำนวณไปคิดบัญชีไปชำระบัญชีกัน นะครับว่าเราใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ย ตรงตามวัตถุประสงค์ตรงตามเป้าหมายที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้หรือไม่อันนี้เราเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยพี่น้องนะครับแล้วอย่าลืมนะที่สำคัญคือเราไม่รู้นะครับว่าวาระสุดท้ายเราจะมาถึงเมื่อไหร่ เราไม่รู้อาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้าหรือปีหน้า คนที่อยู่เคียงข้างเราเนี่ยได้เคยคุยกันไม่กี่วันวันนี้ก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะครับ โดยที่เขาเองก็ไม่อาจที่จะ ประวิงเวลาได้ไม่สามารถที่จะยื้อเวลาได้ และไม่มีใครสามารถจะช่วยเขาได้ แต่สิ่งที่เขาจะต้องไปเจอนั่นก็คือการชำระบัญชีการสอบสวนนะ อย่าง ละเอียดถี่ถ้วนไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นั่นเองอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์บอกกับเรานะครับว่าอัลลอฮ์ได้ให้อัลกุรอานเป็นแสงสว่างเพื่อชี้แนะทางเราก็พยายามเข้าไปดูในอัลกุรอาน ทุกวันนี้พี่น้องครับเรามีอัลกุรอานแปลไทยเยอะที่มัสยิดนี้ก็ตั้งหลายเล่มนะเราไม่ได้ตั้งเอาไว้เพื่อประดับให้มันเกิดความสวยงามแต่ตั้งเอาไว้เพื่อให้พี่น้องได้หยิบฉวยมาอ่านมาศึกษาอัลกุรอานมีหกร้อยกว่าหน้าพี่น้องนะในตำราในมุสฮัฟเนี่ย ผมเคยนำเสนอไปว่าถ้าเรามีมีโอกาสทำได้ฝึกนะครับพี่น้องเราอ่านวันละสองหน้าก็ได้นะวันละสองหน้า นะครับ สิบวันก็ยี่สิบหน้าแล้วเดือนหนึ่งก็ก็ก็หกสิบหน้าแล้วนะเราอ่าน ปีหนึ่งจบเล่มละจบเล่มแต่ถ้าอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์พี่น้องอ่านสองหน้าแล้วอ่านศึกษาความหมายตามไปด้วย เท่ากับเราจะศึกษาอัลกุรอานหนึ่งเล่มจบภายในหนึ่งปี นะครับเราจะได้รู้จะได้เข้าใจนะครับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เราให้ทำอะไรบ้างห้ามเราไม่ให้ทำอะไรบ้าง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราเรื่องประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องนบีมูซาเกี่ยวกับเรื่องนบีนูฮ์เกี่ยวกับเรื่องนบีอาดัมพระองค์บอกเอาไว้เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราเรื่องราวเกี่ยวกับสวรรค์เรื่องราวเกี่ยวกับการตอบแทนในสวรรค์การลงโทษในนรกญะฮันนัม เราจะได้รับรู้นะครับแล้วก็จะได้ตระหนักให้มากนะครับ เราอ่านตำราอื่นอ่านได้มากมายแต่ตำรับตำราที่จะเป็นแสงสว่างนะชี้แนะทางกับเรานั้นถ้าเราข้ามตรงนี้ไปก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าเสียโอกาสนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ประทานโอกาสเป็นแสงสว่างเพื่อชี้แนะทางโดยนัยยะนั้นแก่ผู้ที่เราประสงค์จากปวงบ่าวของเรานะ ถ้าเราประสงค์จากผู้บ่าวของเรานะคนนั้นก็จะได้รับนะ เว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ไม่เข้าไปมันอัลลอฮ์บอกนะครับว่าพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงชนกลุ่มใดจนกว่าชนกลุ่มนั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียก่อน เปลี่ยนแปลงจากคนที่ ไม่รู้ไม่ได้ศึกษาหันมาเป็นผู้ที่รู้ผู้ที่เรียนรู้ผู้ที่ศึกษาจากอัลกุรอานเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่ใส่ใจในเรื่องราวของศาสนาหันมาใส่ใจมาเข้มงวดตัวเองในเรื่องราวของศาสนาเริ่มตั้งแต่การละหมาดเลยเป็นด่านแรกนั้นถ้าเราบังคับตัวเรานะในเรื่องของการละหมาดละหมาดให้ครบให้ตรงเวลาแล้วก็ผู้ชายก็มาละหมาดที่มัสยิดนะครับนี่แหละมันจะเป็นการยืนยันถึงคำพูดของเราที่เรา บอกว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เป็นการยืนยันถึงคำพูดที่เราได้ปฏิญาณเอาไว้นะครับเหมือนที่เราได้ปฏิญาณในละหมาดนะครับอินนัศลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมามาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแท้จริงการ ละหมาดของฉันการทำความดีต่างๆของฉัน การมีชีวิตของฉันเนี่ย แล้วก็การตายของฉันเนี่ย ถวายเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อผู้บานแห่งสากลโลกอันนี้เราเราปฏิญาณในละหมาดทุกๆเวลาละหมาดเพราะนั้นให้เราตระหนักให้มากแล้วก็จดจำให้ดีแล้วก็นึกอยู่ตลอดเวลานะเราปฏิญาณกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลืออยู่นี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเหลือมากหรือเหลือน้อยไม่มีใครรู้นะครับขอให้เราได้ทุ่มเทนะครับแบ่งเวลาให้ดีแล้วก็ทุ่มเทเวลาให้กับ งานเพื่อที่จะนำเราไปสู่โลกอาคิเราะห์เป็นเสบียงนะครับ ทั้งฟัรดูทั้งสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองอัลลอฮ์บอกในตอนท้ายนี้นะครับว่า วะอินนะกะละตะฮดีอิลาซิรอติมุสตะกีมและแท้จริง เจ้านั้นจะได้รับการชี้แนะสู่ทางเที่ยงธรรมอย่างแน่นอน นะอัลลอฮ์สัญญาว่าจะได้รับการชี้แนะสู่ทางอันเที่ยงธรรมอย่างแน่นอนนะครับถ้าเราศึกษาหาความรู้จากอัลกุรอานนะครับไม่ได้ไปศึกษาจากตำราอื่นนะครับศึกษาจากอัลกุรอานศึกษาจากสุนนะของท่านรอซูลแล้วอีหม่านแล้วก็ประกอบคุณงามความดี นะครับนี่คือคำมั่นสัญญาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์บอกว่าถ้าจริงเจ้านั้นจะได้รับการชี้แนะสู่ทางอันเที่ยงธรรมอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนนั้นปรารถนาเราปรารถนานอกเหนือจากที่เรานั้นจะประกอบคุณงามความดีแล้วเนี่ยขอขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดชี้แนะเรานะ สู่ทางที่เที่ยงตรงเราขอดุอานะครับนะ ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ หันเหวใจเรานะนะสู่การ สู่ศาสนาของพระองค์สู่การตออัตสู่การจงรักภักดีนะ เราขอพยายามขอดุอาอยู่ตลอดเวลาเขาขอให้เราอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงนะทั้งตัวเราทั้ง คนในครอบครัวของเราทุกคนด้วยนะครับให้เราได้ตรวจสอบเขานะครับแล้วก็สอดส่องเขาว่าอะกีดะห์ความเชื่อของเขาเนี่ยถูกต้องตรงกับกับที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเอาไว้หรือไม่นะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมีทางอะไรแปลกๆเข้ามาเยอะบางทีถ้าเราไม่มีพื้นฐานที่ดีเนี่ยเราไปรับไปรับแนวคิดอะไรต่างๆซึ่งมันผิดแปลกไปจากแนวทางของอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับก็ขอให้เรานั้นได้ขอดุอานะอัลลอฮ์บอกท่านรอซูลบอกนะครับอัลลอฮุมะซับบิตกอลอะ อัลลอฮุมะยามุกัลบัลกุลูบซับบิตกอลบีอะลาดีนิกวะอะลาตออะติกนะครับโอ้โอ้อัลลอฮ์ผู้ซึ่งทรงพลิกผันหัวใจนะทั้งหลายเนี่ยขอพระองค์ได้โปรดพลิกผันหัวใจของเราเนี่ยซับบิตกอลบีอะลาดีนิกให้มั่นคง ในศาสนาของพระองค์วะอะลาตออะติกแล้วก็ให้มั่นคงต่อการ ตออัตการจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้ออกนอกแนวทางของศาสนาแล้วก็อย่าได้ผ่อนคลายขอให้มีความมั่นคงเข้มแข็งในการจงรักภักดีในการตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยครับก็เราขอดุอากันครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ก็มีโอกาสดีๆมีข้อมูลดีๆก็จะนำมานำเสนอพี่น้องในวันต่อๆไปครับอักูลุกะซาฟัสตักฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรุอินนะวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์